รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประธานชาตินะฮะแล้วก็ เราเข้าเป็นครั้งที่5แล้ว ครั้งที่กลุ่มครั้งนี้เราก็มีสมาชิกแต่ก็อาจจะทยอยมากันก็ทุกครั้งในกระดาษแล้วว่าใครทำอะไรบ้างแล้วก็ส่วนใครมีตำแหน่ง มีอะไรก็คิดไม่ออกให้บอกประธานชาตินะแต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่แล้วคิดไม่ออกหาแก ก็ถ้าใครได้ก็พรุ่งนี้ ก็ขอเลขที่บัญชีแล้วผมก็จะโอน ให้ทุก ส่วน 15,000 เนี่ยถ้าเราคิดกันแบบสนุกสนุกไม่ซีเรียสนะเดือนนึงถ้าเรามาเนี่ยเราใช้โควต้า 1,250
ผมก็ อายุน้อยสุดนะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมแชร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับผมพันตำรวจเอกสมชายแก้งละมานะครับ มหาราชหนึ่งนะครับอยู่ที่อยุธยาเหงามาก
ครับเคยเป็นประธานอยู่บางศรีเมืองอีก2 สมัย ตอนนี้ก็ไปอยู่จังหวัด ครับ ดูแลเรื่องอาชีพนะฮะไม่รู้พูดไม่ถูกเยอะฮะ ก็คือ
มีสิงห์นะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม.6 หอวังนนท์นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ สวัสดีครับ ธนคงคาชื่อเล่นชื่อขำ ธุรกิจก็เป็นเจ้าของบริษัททรัพย์บารมีเกี่ยวกับแสงสว่างไฟฟ้าทั้งหมดครับ
แล้วมีพราหมณ์ในพระราชวัง
อ๋อมีพราหมณ์ใน พระราชวังด้วยครับ ต้องการยังไงก็ได้หมดเลย
เนี่ยที่ ตกลงจะมายิ้มใช่ไหม
บุญเสริมวิชีชื่อเล่นชื่อหมู ใครๆก็เรียกผมไอ้หมู น้ำตาลสามหยดทำอะไรก็อร่อยครับ
ครับ พี่ชาติบอกว่าให้เอา gift voucher มาแจกพวกพี่ครับ ขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้รถเคนอยู่แถวไหนมั่งเนี่ย
อยู่ระยองครับ
แล้วมึง ทั่วทั้งจังหวัดนนท์ หมู่บ้านศิลปการพาร์คเนี่ยของแกเกือบทั้งหมด ของแกหมดเลย ทุกวันนี้โอนแล้วโอนอีกโอนจนมือหยิกเลย
โลงศพนะครับแต่จองได้นะครับเมื่อกี้สุริยาเปิดจองแล้ว จองล่วงหน้าได้ครับผมจองมาแล้วครับ1โลง นะครับ อ๋อลด20%นะครับพี่ลด20%
สุขภัณฑ์ที่จุดซ่อนเร้นนะคะ อาหารเสริมผู้ชายนะคะ ลูกค้าหนูเยอะนะในเนี้ย เวียหมูที่หนึ่ง
คลินิกเสริมความงามค่ะ ใครอยากสวยอยากงามอยากให้เมียสวย อยากให้ตัวเองดูดีนะคะ ไปที่ธนพรคลินิกได้เลยค่ะ หรือว่า
ต้องใช้รถออฟโรดไปนะครับเช่น จังหวัดตามภาคชายแดนต่างๆ
ตอนนี้ทำร้านอาหารอยู่ที่นครปฐมชื่อร้านใหญ่สุกี้กระทะร้อนฝากเนื้อฝากตัวด้วยกับพี่ๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อร่อยมาก
นานแล้วนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายก็อยู่กรมนตอนนี้เกษียณแล้วพักผ่อนนะครับ ครับ
นะครับก็อดีตตำรวจแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ตกงานแล้ว อยู่เฉยๆก็ต้องมาอาจจะต้องมา
สวัสดีครับผมตินครับ เปิดร้านนวดอยู่แถวสะพานเจ็ดครับ
ช่วงนี้มีโปรเปล่าร้านนวด
รอบที่สองครับในรอบแรกก็จบไปแล้ว คราวนี้เพิ่งเริ่มรอบที่สองที่ผมได้เข้ามาเล่น และมาร่วมกันในกลุ่มเพื่อนประธานชาติ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า
ลูกชายทำอะไรบางอย่างตอนนี้อยู่ ครับ
บางอย่างนี่อะไร
เป็นที่ปรึกษาให้ลูกชายอยู่ครับลูกชายกำลังขยันทำอะไรอยู่ครับขอบคุณมากครับ
ครับพอดีนะโต๊ะแชร์นี้มีเล็กสองคนเรียกให้ถูกนะครับ อันนี้ช่างเล็ก
ทำงานพอดีไม่ค่อยสบาย ศาล เพราะพูดแรงก็ไม่ได้ศาลที่นี่
ครับยินดีครับทุกคนครับ
มีลูกมีเมียยังครับ
มีลูกหนึ่งแล้วครับเมียหนึ่งครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เบญจพรชอบกิติคุณนะคะ หรือว่าบีนะคะ ก็เป็นน้องของคุณนี้นะคะก็เป็นครูสอนร้องเพลงโรงเรียนเชียงใหม่
เดี๋ยว นี่ นิวไปให้ทาง
เป็นรถยนต์มือสองครับ อยู่แถวปากเกร็ดตรงสะพานนนทบุรีครับ ครับผม
เอาอย่างนี้
รู้ว่านานแล้วหลายปีแล้ว
โอเคครับ
ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ไทยอะค่ะ <laughs> ค่ะมีอะไรรับใช้บอกผ่านพิชาตินะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมดรสิทธิศักดิ์เพียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะประธานกลุ่มเพื่อนประธานชาติครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรามาสังสรรค์กัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 นะฮะเราก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ 60 คน ทุกคนก็มารับประทานข้าวกันทุกศุกร์ที่ 3 ของเดือน นโยบายของเราคือพบปะสังสรรค์กันนะฮะแล้วเราก็จะถอดหัวโขนออก เราจะไม่มีหัวโขน ทุกคนที่มาเนี่ยเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นนะฮะทุกคนมานี่ด้วยจิตที่อยากจะเจอพวกเพื่อนฝูงและช่วยเหลือกัน ก็ขอให้กลุ่มเพื่อนประชาชาติก็ยืนหยัด แล้วก็ช่วยเหลือสังคมอีกตลอดไปครับ ขอบคุณครับ